นายชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครได้ลงนามในประกาศกรุงเทพมหานครเรื่องจัดให้มีการใช้สถานที่เพื่อสำหรับชุมนุมสาธารณะอันได้แก่ลานคนเมืองเขตพระนครศูนย์เยาวชนกรุงเทพไทยญี่ปุ่นเขตดินแดงที่สาธารณะใต้สะพานรัชวิภาเขตจตุจักรลานจอดรถหน้าสำนักงานเขตพระโขนงศูนย์กีฬาเฉลิมพระเกียรติ 72 พรรษาเขตมีนบุรีศูนย์กีฬาเฉลิมพระเกียรติเขตทุ่งครุและสวนมณฑลภิรมย์เขตตลิ่งชันสำหรับผู้จัดการชุมนุมที่ประสงค์จะจัดการชุมนุมสาธารณะในสถานที่ตามประกาศนี้ต้องแจ้งการใช้สถานที่ต่อสำนักงานเขตพื้นที่พร้อมทั้งเอกสารหลักฐานที่เกี่ยวข้องก่อนจัดการชุมนุมไม่น้อยกว่า 24 ชั่วโมงเพื่อที่สำนักงานเขตพื้นที่จะได้แจ้งให้เจ้าพนักงานดูแลการชุมนุมสาธารณะทราบและมีเวลาเตรียมการเพื่ออำนวยความสะดวกและความปลอดภัยในการใช้พื้นที่ให้ผู้เข้าร่วมชุมนุมตามความเหมาะสมสำหรับการแจ้งใช้สถานที่ต่อสำนักงานเขตพื้นที่มีข้อกำหนดดังต่อไปนี้แจ้งโดยตรงต่อสำนักงานเขตแจ้งทางโทรสารและให้โทรศัพท์ประสานเจ้าหน้าที่สำนักงานเขตพื้นที่โดยทันทีเพื่อตรวจสอบความถูกต้องของเอกสารแจ้งทางไปรษณีย์อิเล็กทรอนิกส์โดยต้องอยู่ในรูปแบบที่เหมาะสมสามารถแสดงหรืออ้างอิงหรือเข้าถึงเพื่อนำกลับมาใช้ได้ในภายหลังและยังคงความครบถ้วนของข้อความในรูปแบบของข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์ผู้จัดการชุมนุมและผู้ชุมนุมต้องดูแลรักษาทรัพย์สินของทางราชการไม่ให้เกิดความเสียหายและหากทรัพย์สินของทางราชการมีความเสียหายเกิดขึ้นจากการชุมนุมสาธารณะผู้จัดการชุมนุมและผู้ชุมนุมต้องรับผิดชอบต่อความเสียหายทุกประการการชุมนุมสาธารณะในสถานที่ตามประกาศนี้ผู้จัดการชุมนุมและผู้ชุมนุมต้องปฏิบัติตามหมวด 1 บททั่วไปหมวด 3 หน้าที่ของผู้จัดการชุมนุมและผู้ชุมนุมหมวด 4 การคุ้มครองความสะดวกของประชาชนและการดูแลการชุมนุมสาธารณะแห่งพระราชบัญญัติการชุมนุมสาธารณะปีพุทธศักราช 2558 รวมทั้งกฎหมายกฎระเบียบอื่นๆที่เกี่ยวข้องโดยตรงอย่างเคร่งครัดหากสำนักงานเขตพื้นที่หรือเจ้าพนักงานดูแลการชุมนุมสาธารณะตรวจพบว่าผู้จัดการชุมนุมและผู้ชุมนุมไม่ปฏิบัติตามจะได้ดำเนินการตามกฎหมายกับผู้จัดการชุมนุมและผู้ชุมนุมต่อไป ที่ศูนย์รับแจ้งความกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ได้เดินทางยื่นหนังสือถึงพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วผู้บังคับการป้องกันและปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการทุจริตและประพฤติมิชอบเพื่อร้องทุกข์กล่าวโทษพลตำรวจตรีวสันต์เตชะอัครเกษมและพันตำรวจเอกวรชาติแสนคำในข้อหาร่วมกันเป็นเจ้าพนักงานรู้หรืออาจรู้ความลับในราชการกระทำโดยประการใดๆอันมิชอบหน้าที่ให้ผู้อื่นล่วงรู้ความลับจากคดีการเสียชีวิตของแตงโมภัทรธิดาตามมาตรา 164 และ 157 นายอัจฉริยะเปิดเผยว่าการดำเนินคดีในวันนี้สืบเนื่องมาจากการนำภาพศพของแตงโมมาเทียบเคียงกับใบพัดเรือส่งต่อไปให้ยังนายแพทย์ธวัชชัยกาญจนรินทร์อดีตศัลยแพทย์โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าโดยตนเองมองว่าเป็นคนนอกไม่เกี่ยวข้องในคดีการนำหลักฐานในคดีออกไปให้คนนอกดูจึงถือว่าเป็นความผิดตามมาตรา 164 และ 157 พร้อมกับยืนยันว่าตนเองไม่เคยพูดว่ามีคลิปที่บันทึกเหตุการณ์ตอนกรีดขาแตงโม แต่เป็นคลิปเหตุการณ์ที่แสดงให้เห็นถึงที่มาของบาดแผลว่าไม่ได้เกิดจากใบพัดเรือจึงอยากให้ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นกรมสอบสวนคดีพิเศษผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติหรืออัยการเข้ามาช่วยตรวจสอบตัวเรือเพื่อหาร่องรอยเลือดตามจุดที่ปรากฏในหลักฐานของตนเองเพื่อให้คลายข้อสงสัย
วันนี้มาร้องทุกข์กล่าวโทษ ดำเนินคดีกับผู้การศูนย์สืบภาคหนึ่ง กับรองผู้การศูนย์สืบภาคหนึ่งนะครับ ที่นำความลับของทางราชการในคดีแตงโม ไปให้บุคคลภายนอกนะครับ ให้เขาทราบ ก็เลยมาดำเนินคดีเขาตามมาตรา146แล้วก็มาตรา157ผมเนี่ยเป็นคนเรียกร้องมาตลอดเวลาไม่ว่าจะเป็นผบ.ตร.ไม่ว่าจะเป็น อัยการภาคหนึ่ง นะครับแม้กระทั่ง DSI นะ ขอให้ช่วยตรวจ คราบเลือดบนเรือให้หน่อยเพราะทำไมถึงไม่ยอมตรวจอ่ะถ้าไม่มีอะไรทำไมไม่ยอมตรวจกันครั้งนี้เนี่ยเราก็คิดว่าอธิบดีอัยการภาคหนึ่งจะทำในสิ่งที่เราร้องขอคือขอให้มีการตรวจคราบเลือดบนเรือใหม่ก็ไม่มีคำสั่งนี้ออกมาผมแปลกใจว่าถ้าเรือบนเนี้ยลำที่เกิดเหตุเนี่ยมันไม่มีคราบเลือดจริงทำไมเขาถึงไม่กล้าตรวจเรือไม่กล้าตรวจคราบเลือดบนเรือใหม่ ผมก็อยากเรียกร้องไปถึงทุกฝ่ายไม่ว่าจะเป็น DSI ไม่ว่าจะเป็น นะครับผบ.ตร.ไม่ว่าจะเป็นอัยการนะครับอธิบดีอัยการภาคหนึ่งเนี่ยคุณช่วยสั่งให้ตรวจคราบเลือดบนเรือใหม่ดีกว่าไม่มีมันจะได้สิ้นสงสัยไปนะครับ
นายอัจฉริยะกล่าวอีกว่าส่วนเรื่องที่ออกรายการโหนกระแสเมื่อวันที่ 23 มิถุนายนโดยหลังเกิดประเด็นขึ้นได้ปรับความเข้าใจกับหนุ่มกรรชัยแล้วส่วนกรณีทนายตั้มหากอยากช่วยในเรื่องคดีจริงก็พร้อมยินดี
สิ่งที่ได้ประโยชน์เมื่อวานเนี่ยในรายการโหนกระแสก็คือ อย่างน้อยก็ทำให้เขาระแวงกันเองนะครับสิ่งแรกคือทำให้เขาระแวงกันเองว่าใครเอาหลักฐานมาให้เรานะครับแล้วสองก็คือว่าอย่างน้อยสุดทำให้เขาเห็นว่าสิ่งที่เรามีของเนี่ยเขาไม่รู้เขาอยากรู้ว่าเรามีของอะไรเขาร้อนรนมากนะครับแต่มีคนหนึ่งที่ผิดปกติมากเลยก็คือไม่มีโรเบิร์ตทิงนอยโทรมาเราอยากดีเบตกับเขามากเลยนะโรเบิร์ตอะอะไรเงี้ยแต่เขาไม่เคยโทรเลยไม่เคยออกสื่ออะไรเงี้ย เป็นเรื่องที่แปลกมากสำหรับโรเบิร์ตพี่หนุ่มก็ให้ดูทุกเรื่องแหละนะแต่ว่าบางเรื่องเราก็ไม่อนุญาตบางเรื่องเราก็อนุญาตนะครับ แล้วก็ได้ทำความเข้าใจกันแล้วว่าคือส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะ ผมเข้าใจแกผิดเองอะส่วนหนึ่งนะก็ขอโทษแกด้วยแต่ว่าส่วนหนึ่งคือ บางเรื่องเนี่ยเราก็บอกกันแล้วว่าเราไม่อนุญาตอย่างของจ๊อบเนี่ยนะครับแกก็ให้ผมดูผมก็อนุญาตเพราะว่าผมอยากดูว่าจ๊อบจะพูดอะไรนะ ส่วนเรื่องปอเนี่ย เราก็เป็นคนอนุญาตแต่เรื่องแซนนี่เราไม่อนุญาตนะครับเพราะแซนไม่อนุญาตแต่เรื่องของตั้มเนี่ยนะเราไม่คิดว่าจะมาของนี้ว่าไม่คิดว่าตั้มเพราะว่าพี่หนุ่มก็ให้เราดูแหละว่าเขาคุยกันอะไรกัน แต่เราก็บอกว่าถ้ามาเราก็ไม่ให้ดูนะคลิปอะไรเงี้ยเพราะว่าเราพูดตรงว่าเราไม่ไว้ใจหรอกเมื่อมาถึงสตูแล้ว จะไม่ให้เขาเข้ามานั่งก็ไม่ได้เพราะว่าเป็นรายการสด พี่หนุ่มก็ไม่สามารถที่จะปฏิเสธได้เพราะว่าในขณะนั้นคือ เขาเข้ามาแล้วอ่ะเราก็ต้องยอมอ่ะจุดประสงค์เข้ามาเขาอยากดูคลิปแต่ผมก็บอกพี่หนุ่มแล้วว่าถ้าอยากดูคลิปอะไรเนี่ย ไปดูข้างนอกไม่ใช่ดูข้างในแต่จริงๆผมยืนยันนะครับว่า ตั้งแต่ผมไลฟ์สดมาเมื่อวานนี้ผมก็กลับไปดูนะกลับไปย้อนหลังดูเนี่ยว่าผมเคยพูดไหมว่ามีคลิปคนกรีดขาบนเรือ ก็ไม่เคยมีคลิปที่ผมยืนยันได้เลยว่าไม่มีคลิปที่กรีดขาบนเรือเดี๋ยวสื่อมวลชนเอาไปดูเอาไปได้นะครับเพราะว่าเรายืนยันว่าเรามีคลิปที่ไม่เคยยืนยันว่ามีคลิปกรีดขาบนเรือแต่เป็นคลิปที่เราแจ้งว่าเหตุการณ์บนเรือเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นแล้วมันไม่ตรงกับของตำรวจที่มาแถลงข่าวว่าขาน้องแตงโมขาข้างขวาเนี่ยมันไม่ได้เกิดจากใบพัดเรือแต่มันเกิดจากการที่ถูกมีดนะครับกรีดขาแค่นั้นเองไม่ใช่ว่ามีคลิปนะครับต้องบอกก่อนไม่ใช่คืออย่างนี้ครับไปดูได้เลยครับว่าแม้กระทั่งเดชามาเปิดเนี่ยนะครับก็ไม่เคยมีคำพูดว่ามีคลิปเลยแต่เป็นเรื่องของการบรรยายว่าแต่แผลแตงโมเนี่ยขาข้างขวาเนี่ยเกิดจากมีดกรีดขานะครับ นะไม่ผมไม่ไปดูได้เลยครับไม่มีคลิปแน่นอนแต่เรามีภาพนะครับ ที่เรามีภาพคราบเลือดนะแล้วก็มีมือเนี่ยคราบเลือดนะ
จากกรณีเพจพิมรี่พายขายทุกอย่างประกาศขายบัตรศึกแดงเดือดไทยปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพบกับหงแดงลิเวอร์พูลรวมแล้วถึง 20,000 ใบในราคาต่ำกว่าหน้าบัตรโดยทางพิมรี่พายออกมาไลฟ์สดขายบัตรชมการเตะแดงเดือดที่จะมีขึ้นในวันที่ 12 กรกฎาคมที่สนามราชมังคลากีฬาสถานโดยพิมรี่พายได้ประกาศว่ามีบัตรอยู่ในมือทั้งสิ้น 20,000 ใบซึ่งเป็นบัตรของทางฝั่งแมนยูและลิเวอร์พูลรวมถึงมีบัตรซ้อมสำหรับวันที่ 11 กรกฎาคมอยู่ด้วยรวมทั้งสิ้นราว 400 ล้านบาทโดยมีการนำบัตรเหล่านั้นมากองไว้ให้เห็นด้วยอีกค่ะว่ามีชื่อของพิมรี่พายอยู่ที่บัตรรวมถึงเนื้อหาในการไลฟ์บางช่วงบางตอนได้มีการประกาศว่ามีบัตรวันซ้อมของแจ็คสันหวังและจะมีการจับฉลากร่วมโต๊ะรับประทานอาหารร่วมกับแจ็คสันหวังและทีมนักเตะของทั้งสองทีมอีกด้วยค่ะแม้ต่อมานายวินิตเลิศรัตนชัยโปรโมเตอร์ใหญ่ได้ชี้แจงว่าบัตรกว่า 30,000 ใบที่พิมรี่พายนำมาขายนั้นเป็นบัตรโควต้าของ2ทีมที่กันไว้ขายแฟนบอลต่างประเทศเหลือตีกลับมาที่ Fresh Air โดยบัตรส่วนนี้ไม่ได้ถูกขายในระบบไทยทิคเก็ตเมเจอร์ตั้งแต่แรกเพราะให้โควต้า2ทีมไปขายจังหวะเดียวกันกับที่พิมรี่พายติดต่อขอซื้อบัตรก็ขายให้ในราคาปกติโดยความคืบหน้ากรณีดังกล่าวหลังมีการประกาศขายชาวเน็ตเกิดข้อสงสัยอย่างมากว่าเพจนี้หาบัตรมาได้อย่างไรจำนวนมากมายเกือบครึ่งหนึ่งของความจุทั้งที่มีประกาศจำกัดการซื้อและตั๋วขายไปจำนวนมากในระบบไทยทิคเก็ตเมเจอร์อีกทั้งมีการตั้งคำถามถึงกรณีที่พิมรี่พายได้ประกาศจัดกิจกรรมจับสลากผู้โชคดีร่วมรับประทานอาหารกับแจ็คสันหวังและทีมนักเตะของทั้งสองทีมซึ่งทางบริษัท Fresh Air Festival จำกัดผู้จัดงานดังกล่าวได้ออกมาชี้แจงว่าไม่มีการจำหน่ายบัตรเข้าชมวันซ้อมคอนเสิร์ตและไม่มีการจัดมื้อพิเศษกับนักฟุตบอลของทั้งสโมสรหรือแจ็คสันหวังแต่อย่างใดซึ่งทำให้เกิดกระแสในโลกออนไลน์จากชาวเน็ตโดยส่วนใหญ่เป็นแฟนคลับของแจ็คสันหวังเกิดวิพากษ์วิจารณ์ว่าการกระทำของพิมรี่พายนั้นเข้าข่ายความผิดการโฆษณาเกินจริงและหลอกลวงผู้บริโภครวมทั้งส่งผลทำลายชื่อเสียงต่อตัวศิลปินหรือนักเตะลิเวอร์พูลนักเตะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยค่ะทั้งนี้มีรายงานว่าแม้ในกรณีนี้ความเสียหายยังไม่เกิดขึ้นแต่ทางสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคหรือสคบ.
จะมีอำนาจในการตรวจสอบซึ่งสามารถที่จะเชิญผู้จัดกิจกรรมตลอดจนพิมรี่พายมาสอบข้อเท็จจริงของแคมเปญดังกล่าวได้ทั้งนี้เพื่อให้เกิดความโปร่งใสเนื่องจากว่าคนที่ซื้อบัตรผ่านช่องทางเพจดังกล่าวก็หวังจะไปร่วมกิจกรรมรับประทานอาหารกับแจ็คสันหวังและนักเตะของทั้งสองทีมแต่หากผ่านวันจัดกิจกรรมไปแล้วพบความเสียหายตามมาก็สามารถดำเนินการขั้นตอนตามกฎหมายต่อไปได้ค่ะ